네.
แล้วยัง
어,
힌트 부탁드립니다.
네. 숫자리, 숫자는 네 자리 숫자이고요. 음, 이거 너무 쉬운데, 사실.
สี่ตัวเลขง่ายมากเลยนะคะ
<laughs> 어, 경성 크리처의 오픈 날짜입니다.
ก็คือวันที่จะปล่อยวันที่ทุกคนจะได้เจอ GyeongSeong Creatures คือวันที่เท่าไหร่
จับเวลาครับ
시간 시작!
สิบห้า วินาทีฮะ สิบห้า วินาทีเท่านั้น เหมือนทุกคนจะเก่ง เหมือนทุกคนจะรู้ เหมือนทุกคนจะรู้หมดเวลาครับ คุณ hansohee ฮะ ต้องรบกวนคุณ hansohee เดินตรวจเช็คแต่ละคนด้วยฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
한 번 검사 부탁 드립니 다. 네, 체크해 주세요.
네, 어, 네, 어. <laughs> 뭘.
คุณ hansohee ถามว่าทอคอเนี่ย
아,
จะอ่านยังไงดี
자, 잠시 만 요.
이 게
여 기 태국어로, 태국어로 뭐 이게 십이 월이 ธันวาคม인데
คุณคุณฮันนี่
그걸 태국어 로 써주셔가지고
근 데
คุณฮันโซฮีเก่งจัง
제가
한소희 씨 그래도 바로 알아보시네요.
เลย
딱 오 초 드릴게요. 숫자 네 개로 바꿔주세요.
เมื่อกี้บอกแล้วนะคะให้ห้าวิให้โอกาสอีกทีหนึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่าสี่ตัวเลข
สี่ตัวเลข
네 개, 네 개 숫자.
Serial number สี่ตัวเลขเท่านั้น
ให้ห้าวิเลยเหรอฮะ
네.
오 초나 드 리는 거예요?
Five, four,
แก้ฮะเร็วแก้เร็ว
빨리 고쳐 주세 요.
แก้เร็ว เร็ว
two, one.
네.
어,
อันนี้แก้เป็นอยู่ตรงไหนฮะเนี่ยอ๋อตัวนี้โอเค
어, 어. 오, 네, 전부 다 정답입니다.
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับวันที่ยี่สิบสองวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะเดือนธันวา
내일 이죠. 이 십이 일입니다. 십이 월
และเฉลยก็คือ
공개해 주세요.
สองสองหนึ่งสองตอบเหมือนกันหมดเลยล้อมวงเลยฮะล้อมวงเลยฮะมอบให้เลยกลางเวทีแห่งนี้นี่บอกเพื่อนเร็วบอกเพื่อนให้ถ่ายรูปเร็วบอกเพื่อนเร็วเร็ว
มาตรงนี้ค่ะ
ถ่ายคลิปให้หน่อยถ่ายคลิปให้หน่อยฮะถ่ายคลิปให้หน่อยถ่ายคลิปให้หน่อยฮะ
네, 네, 한 분씩 주시기 바랍니다.
อ๋อขอมอบทีละคนนะฮะใช่ไหมโอเคครับเชิญครับ
네, 주세 요. 감사합 니다. ขอบคุณนะคะ
ปรบมือหน่อยได้ไหมฮะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะเชิญทางนี้นะคะยืนใกล้ๆ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้งสองท่านครับทุกคนฮะเสื้อสองตัวพอไหม
저희가
พอไหม
티셔츠 두 개만 선물로 드렸.